เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับก็ได้จบในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากที่จบเกมทุกคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจับฉลากประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นมีทีมไหนเจอกับใครกันบ้างครับไปกันที่คู่แรกนะครับผมก็เป็นคู่ใหญ่ที่สุดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับทอตแนม ฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยที่ทางฝั่งของทอตแนม ฮอตสเปอร์เมื่อคืนนี้ก็สามารถเอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับ2-1 ในส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนี้ก็ถือว่าเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับที่รุดฟานนิสเตอร์ลอยนั้นคุมทีมรักษาการแทนที่ของเอริกเทนฮากที่เพิ่งจะปลดออกนะครับแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ดาหน้าถล่มเลสเตอร์ซิตี้ยับเยินนะครับ5-2 แล้วก็2ทีม เจอกันนะครับคู่ต่อมานะครับผมเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลจะพบกับคริสตัล พาเลซนะครับโดยที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลเมื่อวานนี้ก็ rotation นักเตะเกือบทั้งทีมนะครับก็บุกไปเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพได้3-0 แบบสบายๆนะครับส่วนทางฝั่งของคริสตัล พาเลซก็บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิลี่ที่ทางฝั่งของอูไนเนี่ยก็ดูจะไม่เน้นนะครับผมเพราะว่าพวกเขาก็เน้นหนักไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทิ้งถ้วยใบนี้โดยการส่งตัวสำรองเกือบทั้งทีมนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของคริสตัล พาเลซของโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะครับผมที่บุกไปเอาชนะได้2-1 โดยที่คู่นี้ก็จะมาเจอกันนั่นเองนะครับสำหรับอาร์เซนอลและก็คริสตัล พาเลซครับแล้วคู่ที่3นะครับผมเป็นนิวคาสเซิลดูจะเป็นงาน สบายๆนะครับด้วยการเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้เมื่อคืนนี้2-0นะครับส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดต้องบอกว่าโอ้โหพวกเขาอาการหนักเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้ในเกมที่พบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับพวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้ในช่วง 90 นาทีเสมอกันไป1-1 ก่อนที่จะดวลจุดโทษชนะนั่นเองนะครับโดยที่เกมคู่นี้ก็จะมาเจอกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานค่อนข้างจะง่ายสำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมก็เป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับเซาแธมป์ตันช่วงนี้อาการหนักในลีกนะครับผมพวกเขาก็พยายามที่จะหาโมเมนตัมกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับโดยเกมเมื่อคืนนี้ก็สามารถเอาชนะสโต๊กซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้3-2นะครับผมส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับของอาร์เนอร์สล็อตก็ได้มีการ rotation นักเตะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะทางฝั่งของไบรตันไปได้3-2 แบบสุดมันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เหนือความคาดหมายเนื่องจากว่าคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีการทิ้งถ้วยใบนี้นะครับแต่ก็ดูว่าจะมีความตั้งใจอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการประกบคู่ในศึกคาราบาวคัพนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยที่ไม่มีทีมจาก ลีกล่างเลยนะครับเป็นทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆนะครับมาโคจรเจอกันนะครับโดยที่เกมรอบรองรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็จะคิกออฟกันในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับก็สามารถรอติดตามกันได้ใครเชียร์ใครก็รอดูว่าทีมรักของคุณนั้นจะเดินทางไปสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของข้อลูกหนามจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ